ตอนนี้กำลังปลูกพริก ทั้งพริกทั้งมะเขือเด้อ พริกก็กำลังสิงาม ต้นมะกอก อีกปีหน้าก็คือยังสิบ่ได้ซื้อกินดอก ทั้งพริก อ้าย ล่มเลยตาอ้อมเอ้ยเฮ็ดต้นพริกล่ม
ปล่อยไม้บ่
บ่
อยู่แล้วหมามันกลมกระมังกลมเสือกระโส
ต้นพริกต้นบัก ส้มบักหุ่งผักชะอม อย่างงาม ต้นพริก ดอกไม้กำลัง สิงาม ต้นสลิงปิง มีเบิด ไผ่หุ้ม โอ้ย พริกข่อยตะอ้อม มาแล้วหดอันนี้มัน กำลังงามเลยล่มเลยสายยาง กำลังได้ผลผลิต ดอกไม้ก็มีต้นไม้ ตอนแรกเห็นหมองนางเล่นเอาไปมา หมามากัดกระดาษกระเดิดขยงขยะใส่ลือเลย เห็นหมองจอดรถซะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนี่มาหันมันน้อยตัวนี้น้อย กำลังปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังจะได้ขาย เบิ่ง อันนี้ก็ต้นไม้ต้นไหล นี่ถั่วเมือก ต้นแค่ บักนาว กำลังปลูก ดาวเรือง มันก็ไปลงไผ่ลงกล้วยตานีลงอ้อย อ้อย อันนี้เพาะหลายอย่าง เดี๋ยวก็สิลงหลุม กำลังตีก็บ่ได้ แข็งหลายดิน <laughs> เบิ่ง
เป็นดินเหนียว
มันเป็นดินเหนียว ได้บ่มาได้ผักมาบ่
ต้องพักมาไอ้ ร้านปิด เลยเอาบัตรชาร์จปิดไปถึง3
ร้านไผ
ล้าน
โอ้มันอันวันอาทิตย์
มันหยิบมันนั่งปั๊บเลย
ไปเบิ่งหอย ต้นนี้ก็มี เอาปลูกมากหลายสีม่วงงาม ดอกบวบเป็นธรรมชาติโดยที่บ่ได้ปลูก เป็ดก็มี มีเบิดซุอย่างกำลังเริ่มปลูกเริ่มหยัง ปีหน้าคาดว่าคือสิดีขึ้นผลผลิตเราก็สิบ่ได้ซื้ออิหยังหลาย ปีนี้เรามาเริ่มต้นไง อันนี้ก็เพาะ กำลังเพาะหอยเชอรี่ กำลังใหญ่ เห็นบ่ หอยเชอรี่ เห็นบ่ กินเบิดซุอย่าง เอาหยังมาให้กินเบิด ไข่เพิ่นพู้นเต็มอยู่พู้น ปลาก็มี กบก็มี มีเบิด แล้วพาไปเบิ่งปูกับหอยขมบัดนี้ หอยขม รถสามล้อก็ผ่านดีผ่านดีดีรถ ปลูกอ้อย อันนี้ผักข้าวทอง ผักคาด ผักแพรว อันนี้บ่อเลี้ยงหอยกำลังขยายพันธุ์ กำลังสิ ยามมื้อเว็นมันสิอยากจม มันสิอยู่ลงก้นบ่อ ยามมันคืนค่อยสิขึ้นมาเดี๋ยวก็สิขยายลงพู้น หม้องพู้นบ่อพู้นก็สิลงผักบุ้งแก้ว โครงการ อันนี้เลี้ยงปู เพาะปูอันนี้ เพาะปู โตใหญ่ๆกล้าม กำลังเพาะเพิ่น กำลังสิมีลูกมีเต้า ออกลูกให้ก็สิเอาลงบ่อใหม่ ไก่ก็มีพู้นไก่ เป็ด ผักกันจ่องน้ำแห้งแล้วบ่ทันได้สูบใส่ ยังบ่ทันมีเวลา โอ้ยไก่เข้ามาเล่นของข้อยต้อม เข้าทางไหนน้ออีแม่ข้อยเอ้ย มีเก่าเตยมาลง เตยมาลง สวยงามตามธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ ยามมื้อคืนนอนหลับดีดี หอมแต่ฟางข้าว หอมแต่นมข้าว สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอด ต้นไม้ต้นไหลคนมัก ปลูกแต่แนวบ่ได้ขาย หมู่มาหาว่าแต่ปลูกแต่แนวบ่ได้ขาย <laughs> บ่ได้ขายแล้วคนมักเนาะ <laughs> ก็มีแต่มักต้นไม้อย่างเดียว ไก่ก็หาหม่องไข่ กำลังสิเฮ็ดฮังให้มันเอา เท่านี้ก็เนาะมื้อนี้เนาะ คลิปหน้าค่อยเจอกันอีก